I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ค่ะก็จริงๆเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะก็เลยดีใจค่ะตอนที่ Big Camera ชวนมาออกงานในครั้งนี้นะคะก็จริงๆเขาจะมีอีกประมาณ2วันค่ะก็จะมีแบบตากล้องมาพูดแบบ inspiration ให้คนอยากมาถ่ายรูปกันใช่ค่ะก็วันนี้ได้โชว์รูปที่ย่ารู้สึกว่าแบบ เป็นอันที่เราถ่ายแล้วรู้สึก happy ค่ะ
หลากหลายมากเลยนะคะในงานกล้องหลายยี่ห้อเลยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะก็ในยุคนี้ที่ทุกคนแบบว่าชอบถ่ายรูปกันแบบทุกคนถ่ายรูปมีมุมมองที่แบบแตกต่างกันออกไปย่ารู้สึกว่างานพวกนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนค่ะมาเลือกกล้องกันมาแบบมาศึกษาว่ากล้องไหนเหมาะกับสไตล์เราอะไรอย่างเงี้ย
อาจ
เหมือนญาญ่าเองก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเพราะว่าแบบลีลาเขาเรียกว่ารูปโหมดรูปของเวลาญาญ่าถ่ายมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์เหมือนกัน
เออ
นะ
จริงๆอะชอบถ่ายรูปอาจจะเพราะว่าเราทำงานในวงการนี้แล้วแบบเราเจอตากล้องเยอะเราแบบ
อะฮะ
เราฟังคนพูดถึงมุมมองกันเยอะก็เลยอยากลองดูค่ะอือฮึ
อย่าง
จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปหรือชอบโดนถ่ายรูป
เออ
หรือว่าแล้วแต่ช่างภาพ
ถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า
อา
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อยากเก็บ moment บางอันนะคะใช่
ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหมคะ
เอามาถึงณเดชน์เหรอ
ไม่ใครใครก็ได้
ใครก็ได้
ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะต้องยอมรับต้องยอมรับค่ะใช่ๆๆ
อา แต่ว่าแบบบางคนเป็นแฟนกันเขาอาจจะมองว่าบางคนผู้ชายอาจจะไม่ถ่ายรูปไม่เก่งแล้วก็แบบว่าบังคับผู้
อ๋อ
แต่เธอเป็นโชคดีของเรา
หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ค่ะ
เหรอ
เป็นยังไงเล่าลูก
คือแบบถ่ายรูปแล้วแบบเออไม่ชอบมุมนี้ แล้วพี่แบร์ก็จะอารมณ์เหมือนแบบ
แต่พี่แม่บอกสวยแล้วลูกนี้
อยากได้แบบไหนล่ะบอกมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคุยกันแล้วเราตกลงกันแล้วว่าอะไรที่ย่ารู้สึกว่ายังไม่สวยก็เก็บไว้ในใจ
อา อา
แล้วก็พูดดีๆ
อา
อือฮึไม่งั้นต่อไปนี้เขาจะไม่ถ่ายให้แล้ว
อาเหรอ
เราคุยกันแล้วค่ะก็คือถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแค่แบบ <laughs> ถ่ายให้ดูไหมเนี่ยแค่นี้
อา
เราจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้
จริงๆจริงๆเขาถ่ายเยอะไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเป็นแฟนกันผู้หญิงก็บอก100
ปกติแล้วเก็บไว้ในใจ
ช็อต100 ช็อตแต่ดีรูปเดียวอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์เป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
ไม่ค่ะเพราะนั่นเนี่ยกดให้แค่10 10 แชะ
อ๋อคือ limit แค่นี้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะใช
เออเออ
ย
่ๆๆ
แล้วเขารู้มุมไหมว่ามุมไหนเราสวย
ย
เรารู้ตัวเองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันแบบที่เรารู้ว่ายังไงเราก็สวย
อา ย่าเก็บไว้ในใจเยอะไหมคะ
ค่ะโอ้ทุกครั้ง
เก็บทุกครั้ง
เหรอ
ใช่ เป็นเรื่องปกติย่าแบบ มั่นใจมากว่าแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกคู่
แล้วฝีมือเราล่ะเราถ่ายให้เขาเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่ได้เรื่องค่ะ
<laughs>
แล้วเขาบ่นเราไหมคะหรือว่า
เขาเก็บไว้ในใจด้วยไหม
เขาเก็บไว้ไหม
เก็บไว้ในใจเหมือนกัน
เขาเก็บไว้ในใจเหมือนกันนะคะ
อย่างนี้พอเก็บไว้ในใจแล้วความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม
ไม่
มาระบายกับพี่นักข่าว
เพราะว่า เราจะไม่พูดกับเขาเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้แล้ว
อา
เออแล้วเขาไม่สงสัยเหรอคะว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลงรูปนี้ทำไมเราไม่ลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลงตลอดนะ
เออ
หมายถึงรูปที่เราเก็บไว้ในใจอย่างเงี้ย
อ๋อที่ไม่ชอบอ๋อก็ลบสิคะ
เหรอลบทิ้งไปเลยเหรอ
ลบลบลบใช่เดี๋ยว
ตัดปัญหาไม่มีหลักฐาน
ใช่ๆไม่งั้นเดี๋ยวทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวน่ากลัวหลุดออกมา
<laughs>
อ่ะแล้วอย่างในไอจีเราส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่แบร์ไหมหรือว่า
ฝีมือทั้งคุณแม่แล้วก็ณเดชน์ค่ะ
อืมแต่คนก็มองไงว่าเป็นถึงระดับญาญ่ามันยังมีมุมที่มันไม่สวยอีกเหรอ
อือฮึ โอ้ yeah อะไรที่มาจากใต้คางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยตายตายตายอย่างเดียว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ก็คือช้อนก็คือถ้าคนไทยก็คือเหนียงไม่ได้เลย
โอ้โฮไม่ได้ใช่แล้วก็รูจมูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมอ่ะจริงๆเคยลองมะ
<laughs>
ไม่รอดนะ <chuckles>
แสดงว่าญาญ่าก็ยอมรับว่าหนูไม่ได้แบบว่า
โอ้โฮทุกมุมโอ้โฮถ้าใครมาอย่างงี้เราก็จะเดินหลังถอย
ทุกมุม
อ๋อเหรอ
หลังแล้วก็แบบ
คือมุมสูงหน่อยเหรอ
<laughs>
อย่าอะไรอู้สวยจังค่ะ
แล้วพี่แบร์เคยถ่ายแกล้งไหมแบบว่าก็ช้อนมุละมุน
ไม่ๆๆแต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่ายอะค่ะทุก
อา
เออ
คนจะเคยเห็นแน่เลยอะ
ถ้าลุงๆเนี่ยเหรอ
ตอนที่ถ่ายอะค่ะเขาจะแบบ
เออ <laughs> ลีลาลีลาเยอะ
อาเขาจะไม่อยู่เฉยอะค่ะเขาจะแบบปั๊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 บหรือว่า
อา
เออ
ก็จะไหวเยอะค่ะรูปญาติที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะว่าเลือกเองนะคะคนถ่าย
อา
คนถ่ายไหว
ให้แล้วมันไหว
อ๋อเขาอาจจะมีเทคนิคใช่ไหม
ใช่แฟนคลับชอบเขียนว่าแบบเออพี่ย่าแบบชอบถ่ายรูปแบบลงแบบให้มันแบบเบลอๆอะ
อา
ไม่ได้เลือกนะคนถ่ายให้แบบ
เปล่า
<laughs> เขาถ่ายให้เห
นั้นค่ะ
แต่เขาก็ฮิต
รอ
ซึ่งคนถ่ายนั้นเขาเป็นคนสร้างคนในจีเราเป็นอย่างนี้แล้วต้องลงอย่างนี้
อยู่นะแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เอออาๆเอา
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคิมเบอรี่ที่จัดปาร์ตี้ตลาดโต
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
อธิบาย
อือ
ค่ะเป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิต
ฝั่งสาวๆเป็นไงบ้างเพราะฝั่งพี่แบร์ก็บอกว่า
สุด
สุด
ก็คือเช้ายันเช้าของเขาเช้ายันเช้าของเรา
ของเราก็เช้ายันเช้าค่ะก็
อา
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้าง
โอ้โฮเยอะมากก็ นั่งรถ Limo
มีน้องสิ
มีวาดรูปมี sit down dinner มี like ไป clubbing
คำถามญี่ปุ่น
yeah
พี่เสร็จก็จะเอา
เป็นหลายอย่างที่พวกเราไม่เคยทำด้วยกันด้วยค่ะ
และอะไรที่คิมเคยขอไว้แล้วเราต้องทำตามที่เขา
จริงๆ
คิมอยากวาดรูปค่ะ
ขอ อ่า
อันนั้นคืออย่างเดียวที่คิมขอค่ะ
แล้วสิ่งที่เขาไม่ขอเราทำให้เขาหมดเลยไหม
แล้ว
เขาขอแค่อย่างเดียว
หมายถึงว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ขอแล้วเราจัดให้ไหมว่าอันนี้เราอยากแบบว่า
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
มีก็เช่ารถยาวให้ค่ะอือฮึๆ
อา มีสิ่งที่เขาห้ามไหมล่ะคะห้ามแล้วแต่ว่าเราก็ทำอะ
น้อยมาก
อืมเช่นอะไร
เช่น บอกไม่ได้
หรือว่าที่เราไม่กล้าทำหรือว่าเราที่ไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะโดนอย่างนี้
ทำไม <laughs>
อ้อไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัว
<laughs> เออแล้วมีการพูดความในใจกันมาเพราะว่าอย่างหมากกับณเดชน์เขาจะมีพูดความในใจกันเรามีมา
ยังค่ะเก็บไว้งานแต่งค่ะ
อ่า
อือฮึ
คือเรียกว่าเป็นงานที่เห็นบอกว่าแต่ว่าคิมกลัวเรามากกลัวเราจัดแบบอะไรที่แบบ
<laughs>
ดูขับ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ทำอะไรให้เพื่อนตกใจใช่ไหม
No ไม่มีค่ะไม่มีอะไรไม่มีมากค่ะน้อยน้อยมาก
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปร่วมงานแต่งเพื่อนเออแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตาแล้วแบบโอ้โหเราซึม
ค่ะ โอ้โฮแบบเป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตนั่งแบบน้ำแบบ ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มมหาลัยที่แต่งงานด้วยค่ะก็เลยแบบ
อืม
ค่ะ
เป็นความประทับใจ
Yeah ประทับใจมากเลยสวยมากเลยแบบสนุกมากๆมากๆ
มาย้อนกลับมาถึงตัวเราไหมคะ
มันเห็นภาพงานเราเลยไหมคะ
แล้วถ้าเป็นงานแต่งเราแล้วเราจะแบบ
บอกพี่คิมว่าไงบ้างนะบอกพี่คิมว่าไงนะ
เปลี่ยนแล้วเป็น
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้วเป็นงานเขา <laughs>
พูดถึงงานแต่งเพื่อนแล้วค่ะ
อา
เออมันเห็นภาพเราเลยไหมคะว่าเออของ
อาเอา เห็นภาพเราไหมเห็นภาพเราไหม
ไปภูเก็ตแล้ว
เรามันจะอบอุ่นอะไรแบบนี้
ก็คิดว่าคงจริงๆอะย่าเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ในทุกสถานการณ์ค่ะเหมือนแบบตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็แบบไม่ร้องไห้เหรอไม่ร้องไห้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบตกใจตัวเองว่านั่งดูเพื่อนแบบเดินลงมาแล้วร้องไห้เฉยเลยก็เลยคิดว่างานตัวเองอะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้หรือไม่
อืม
ไปงานแต่งงาน
ร้องไห้
คิดว่า moment ไหนที่จะต้องเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด
น่าจะตอนที่เดินลงกับพ่อมั้งคะ Yeah
ก็คือเรา
เออ
เออยังไม่ร้องค่ะยังไม่ต้องร้องค่ะ
น้ำตาเราคลอเลยแสดงว่านี่คือเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปใช่ไหมนี่คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไป
รีบเบรกอะยะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราคือคนที่สอง
คนที่3ค่ะมีคนหนึ่งก่อน
อา
อ๋อคนหนึ่งคนที่สองคือแต่งเมื่อไหร่
จริงๆเขาอะแต่งไปแล้วแต่เขาแค่ไม่มีงานแต่งเฉยๆใช่
อ๋อแสดงว่าเราคนที่สามก็คือปีหน้า
ย่าคือคนที่3 ใช่
วิ
ก็คือปีหน้า
หลอกถามแล้วหนึ่ง
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
เตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs>
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันพี่ณเดชน์บอกว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันคนละครึ่งทางมันเป็นตามข้อตกลงนั้นไหม
บอกอ่าใช่
MOU นั้นไหม
ในการเตรียมงานแต่ง
เหมือนแบบว่าธีม
เออเขาบอกว่าจะไม่ทะเลาะกันเหมือนคู่หมากคิม
เพื่อนมาแกล้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ณเดชน์พูดบอกว่าเขาตกลงกับญาญ่าแล้วว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งงานว่าจะต้องอะไรยังไง
โอเค
ในการเตรียมงาน
ปกติเราก็ไม่เรื่องการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้ว
เพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจ
No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธง
แต่เขาบอกว่าความเห็นก็หลายๆอย่างที่แบบ plan กันไว้ก็ตรงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตรงกันหมดเลยค่ะ
เราจะให้ใครเป็นคนจัดตัดสินใจงานแต่งเราในการเตรียมงานทาง ญาญ่าเองหรือว่าจะเป็นณเดชน์
อืม ครึ่งๆค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสิ่งที่ญาญ่าอยากเห็นในงานแต่งงานเราญาญ่าได้บอกณเดชน์ว่าอยากเห็นอะไร
ย่ามีแค่ request เดียวคือสถานที่ค่ะ
อ่า
ที่นอร์เวย์ใช่ค่ะซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ ไปถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้ <chuckles>
ใช่เพราะพี่ณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะต้องที่ไหนกี่ที่อะไรยังไงอยู่
ใช่ใช่ค่ะก็มันยากเรื่องสถานที่เฉยๆเลยค่ะตอนนี้
เรื่องงบด้วยเหมือนกันพี่ณเดชน์ก็บอกว่าเอองบก็สำคัญเพราะว่าจัดสองที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเรากลัวไหมเรื่องนี้
<laughs>
ไม่
ไม่
เพราะมันยังไม่สรุปใช่ไหมมันยังไม่สรุป
ไม่เหรอ ยังไม่สรุปใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างที่นอร์เวย์เราเป็นคนจัดการไหมอ่ะเพราะน่าจะชินกับสถานที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ย่าเป็นคน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำ
เออเป็น
เพราะว่าพูดภาษาได้ค่ะ
อืม
ตอนนี้คือเริ่มดีลงานแล้วเนาะ
<laughs> ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบ not แบบไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลย เหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ย่าอยากให้มันเป็นแบบว่าดอกไม้เยอะๆอยากให้เป็นฟีล
I'm not telling ไม่บอก
<laughs>
พี่สาวช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราค่ะ <laughs>
โอเคอีกเรื่องหนึ่งย่าที่สร้างบ้านให้พ่อใช่ไหมคะที่เขาใหญ่
บ้าน
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้คือยังไง
เออเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะก็จริงๆคุณพ่อเพื่อนเยอะค่ะแถวนั้นก็เลย พ่อไปบ่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไกลมันไกลพอสมควรค่ะ3 ชั่วโมง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพ่อแบบมีที่พักที่นู่นก็จะง่ายสำหรับเขา
จะให้เป็น mood ไหนคะจะให้แบบเหมาะสำหรับการเอาไว้ตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือว่าจะแบบพักผ่อนหรือว่ายัง
พักตากอากาศ
เป็นบ้านพักตากอากาศเลย
เออๆอันนี้คือเริ่มไปถึงไหนแล้วคะ
ลงเสาแล้ว ค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นลงเสา
เพิ่งเริ่มใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ที่เรา
ปีหน้าค่ะ
คุณพ่อว่า
เออๆๆ
ปีหน้า
ไงบ้างคะพอเราตัดสินใจแบบเป็นสร้างบ้านให้เขา
He's happy he's happy ค่ะ
ทางบ้านเขา
happy ค่ะซึ่งพ่อตีกอล์ฟด้วยค่ะก็เลยแบบมีที่ให้เล่น
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้คือที่ใหม่ ใช่
ใหม่ไหมอ่ะ
ใหม่ เพราะว่าไม่ใช่คนละที่กับที่พี่ย่าที่แม่เคยลงก่อนอันนี้ที่เป็นเหมือนแบบที่โล่งๆตอนนั้นอ่ะ
อันนั้นแหละค่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
อ่ามีคนงงแล้วค่ะ มีคนงงแล้ววันนี้
ใช่ใช่ใช่ yeah อันนั้น yeah
แต่ยังพูดไม่ได้
อา
นะคือสรุปว่าตอนเนี้ยมีที่เขาใหญ่สองแปลง
ใช่ค่ะ
อืม
อาอันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเรื่องดีไซน์เรื่องรูปแบบต่างๆด้วยไหม
No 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 ค่ะย่าค่ะ ย่าเป็นคนตัดสินใจค่ะ
อยากได้แบบไหน
อา
<laughs>
เอาคำถามที่ยากไปเหรอ
เอ่อ ก็เป็นแบบ Tuscan style ค่ะอิตาเลียนนิดหน่อยอือฮึ
ปกติแล้วคุณพ่อเขาต้องเดินทางไปที่เขาใหญ่บ่อยขนาดไหนอะ
ก็ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกอาทิตย์เลยค่ะถ้าพ่ออยู่เมืองไทยก็จะไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อ เออๆๆย่าก็ต้องตามไปด้วยทุกครั้งไหมครับปกติแล้ว
ไม่ไม่ได้ไปด้วยมันไกลอ่ะ
ทำงาน
ใช่ค่ะ
เออๆๆๆโอเค
มีทุ่มทุนเท่าไหร่คะ
ไม่มี limit
จริงอุ้ย
อุ๊ย เยอะเลยนะถ้างั้นไปไกลเลยนะ
ไม่มีเพดานด้วยนะ
ค่ะเอาที่อยากเอาที่เราว่าสวยค่ะ
อา
เออ
โอเค
แต่ก็คือสร้างไม่พ่อไม่ใช่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนหอของเรา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นณเดชน์ต้องสร้างค่ะ
โอ๊ย
มาหรือยัง
ว่าป่า
อ่ะแล้วสร้างยังแล้วสร้างยัง
ยังยังยังค่ะยังค่ะ
เออ
ดูพื้นที่ก่อน
พี่ครั้งหน้าพี่ถามเลย
ถามณเดชน์อะนะ เมื่อกี้เขาก็ฝากมาถามเหมือนกันเออ
เออ
<laughs> โอเค
ถามว่าจะไปดูที่ที่ไหนยังไม่รู้ที่ด้วยใช่ไหมเรือนหอ
ถามณเดชน์ได้เลย
เออเพราะว่าถามพี่ณเดชน์เรื่องเลิกพี่ณเดชน์เขาไม่พูดแต่เขารู้ซิปปากแสดงว่าต้องได้เลิกแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ชัวร์มีจัด
อย่าเลิกละ
ได้แล้ว
อ่ะอ่ะ
สรุปได้ไหมคะ
เขารูดซิปเราจะทำท่ายังไง พยักหน้าไหมของตก
ปิดปากเราปิดปากเราปิดปาก
ปีหน้าค่ะปีหน้า
อ่า
แต่ว่าแบบ ไกลหน่อยค่ะ
เออก็คือไปปลายปี
ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปค่ะ
เออก็คือปีหน้าก็คือเดือนนี้เดือนนี้ของปีหน้า
อ่า
น้องงงแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
โอ
โอเค
เค
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>